สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องสิพามาทำเค้กแครอทนะคะ ไส้ครีมชีสนะคะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน จากนั้นเราก็มาผสมของแห้งให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะไปเทผสม แล้วก็ตีให้เข้ากันกับไข่แล้วก็น้ำตาลที่เราตีผสมไว้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเนียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทที่เราขูดไว้นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี หน้าตาก็ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เทเข้าในพิมพ์นะคะ เข้าเตาอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สามสิบห้า นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ น้องทำหลายรอบแล้ว พอตัวเค้กของเราเสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็จะนำมาพักไว้ให้เย็นค่ะ เราก็มาทำตัวไส้นะคะ อันดับแรกเราก็จะตีเนยให้แตกนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมชีสค่ะ เนยของเราเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้องก็จะขูดเปลือกเลมอนด้วยนะคะ ใส่นิดนึง เราใส่น้ำเลมอนลงไปหนึ่งช้อนชาด้วยนะคะ พอดีน้องลืมกดถ่ายค่ะ แล้วเราก็จะตีให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาตัดตัวเค้กของเรานะคะ ผ่าครึ่งเลยค่ะ เราก็จะทาตัวไส้ครีมของเรานะคะ ลงไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาทาอีกชั้นหนึ่งค่ะ ครีมชีสที่เหลือน้องก็จะทาขอบๆด้วยนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นน้องก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงให้ครีมของเราเซ็ตตัวนะคะ เค้กของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะมาชิมให้ดูนะคะ เคล็ดลับของการกินเค้กไม่อ้วนนะคะ กินแค่ชิ้นเดียวนอกนั้นเอาไปแบ่งเพื่อนที่ทำงานชิมนะคะ เพื่อนๆคะมันอร่อยจริงๆนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้น้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ